สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาหาก่นมันต่อที่ว่าเหลือจากน้อยหนึ่ง เฮาบ่ได้ก่นแต่ดนๆ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ให้บ่าวจอนตัดลำ มันนี่ก็บ่แม่นสายพันธุ์คนตางอนเนาะ ครั้งแรกเฮาซื้อมาปลูกคนตางอนน่ะมันตายเบิด แถวที่ลำใหญ่ๆ นี่คือมันตาโป มันลำใหญ่ แนวมันลำใหญ่อยู่แล้วนะ แต่หัวมันบ่ดกเนาะพี่น้อง มันตาโป แถวนั้นก็บ่ค่อยเป็นหัว ราคาตกคู่มื้อนี่จักสี่ คันแม่นราคา 4,700 คือส่ำเฮาก่นครั้งแรกนะ ก็สิได้อยู่ 7-8 แสนเบิดนี่ อันนี้บ่ฮอดดอก ก็คิดว่า โอ้ยว่ะ เผื่อว่ามันราคาดีกว่านี้ เอาไว้ซะก่อนจักหน้อยหนึ่ง แต่เก่า 4,700 เดี๋ยวนี้แฮงกระเต็กพี่น้อง 4,200 4,300 แล้วบ่มื้อนี้ 4,300 คำสิปะไว้ต่ออีกจักหน่อยผัดไก่สับกินหัวนะ หัวตัวใดมันโผล่ไก่สับกินเบิดเลย ก็เลยก่นมันเบิดซะพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ก็ออกมาบ่ายเด้เนาะ นี่บ่าย 3 ละ เพราะว่าบางมื้อบ่าวจอนไปถ่ายคลิปทางนอกก็มาค่ำ อันนี้ก็ก่นไว้เนาะ ก่นไว้ พ่อกับแม่เพิ่นอยู่นา เพิ่นว่างๆ ก็เพิ่นพักเนาะ คือมื้ออื่นก็ถ้าได้มาไว ไปหั้นไปนี่มาไวก็สิได้ออกมาก่นพี่น้อง คำนอนนาสิได้หลายอยู่ เวลาลูกนอนก็พักไปนำ เฮ็ดไปนำ ก่นไปนำเนาะ แต่มิวกี้บ่นอนนาพี่น้อง มิวกี้นอนนาบ่ได้ ก็เลยบ่สะดวกสบายแน่ ก็เลยบ่ได้นอน คำนอนนายังว่าลุกมาก่นแต่เช้า สายๆ จะไปหั้นไปนี่ก็ได้หลายเติบ ตอนแลงก็อยู่ได้ฮอดค่ำ อันนี้ค่ำส่ำใดส่ำหนึ่ง มิวกี้ก็อยากเมือละ เฮาก็มาเด้ค่ะ มันเฮาก็กองเอาเหยาะส่ำนั้นน่ะเด้พี่น้องค่ะ น้ำไก่เด้ ไก่เป็นหลักสับกินเลย ไก่มันกิน เพราะว่ามันใกล้เที่ยงก็เลยก่นซะ โอ้ ราคาก็แตกต่างกันหลายเด้ บางซุมข่อยก่นมึงเนี่ยมันยาวๆ หนึ่ง แถวนี้มันบ่เป็นหัวเวิงวางใหญ่ เป็นหัวแต่ส้นนั่นน้อยเดียวเลย นี่ มันกับมันรวมมิตรพี่น้อง หัวมันบ่เป็นมันอันนี้นะ มันเป็นหัวใหญ่ ผัดลำมันตายเบิด ซื้อมาปีกาย อันนี้ก็สิได้เอาลำอันนี้ปลูกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มันมีลำแล้วก็บ่อยากซื้อใหม่ พยามันปลูกไป บ่าวจอนมื้อใดมาไวเนี่ยก็สิได้ออกมาเนาะ ออกมานาก่น โอเคพี่น้อง ก่นก่อน นี่คือไก่สับ ก็แปลกนะ ขับก่นเบิดแต่มาหันก็จบแล้วเด้ โล 4,700 คิดว่าเผื่อเฮิงไปมันสิขึ้น แต่มันก็เริ่มขึ้นมาแล้วเด้ เริ่มมาแต่บิดยังกระเต็กโลละ 4,100 มันลงหวบลงหวบลงจนฮอด 4,100 มันนี่เริ่มปรับขึ้นมาฮอด 4,300 ละ แต่คือข่อยเว้าหั้นแหละ อยากก่นแน่แล้วก็ไก่มันกินคือหัวมันไม่โผล่นะ มันอันนี้นี่มันมีแต่แถวนี้ได้ มันตัวนี้ สายพันธุ์ตาโปตัวนี้นะ สิมาลองก่นมันสิเป็นแบบใดเนาะ ยังบ่ได้เคยก่นจักเทื่อ ทางอื่นบ่ได้แม่นมันนี่เนาะเฮ้ยเนาะ ทางก่นทางนั้นบ่แม่นสายพันธุ์นี่เนาะ นี่เด้หัวมัน ไก่สิสับกินเบิดพี่น้อง หัวไก่ยามนี้เนาะ นี่มาลองก่นหัวดกหัวดีหรือหัวแบบใดเนาะ ลำมันใหญ่ซื่อๆ ได้มันอันนี้ได้ หัวมันก็ใหญ่อยู่แต่มันบ่ค่อยดกเด้ อันนี้บ่อนมันงามเป็นหัวโพนซื่อๆ ดอก บ่อนกายหั่นก็บ่ปานใด รวมมิตรสารพัดสายพันธุ์เลยนะ ลองเบิ่งมันอันสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย ไก่ต้องน้ำไก่ ไก่มากินนำ หัวกระป๊อดกระแป๊ดเก็บผักกัน เอากองไว้นี่ก่อน เป็นตาอยู่บ่เบิ่ง ดินมันแข็งต้องได้ขุดเอาพี่น้องเอ้ย มันจะซ่าเนาะ บ่คือเขาใส่งัดงัดงัด มันแน่น โอ้ย อันนี้มีแต่หัวน้อยๆ แต่หัวใหญ่ก็มีอยู่เนาะ เขาเจ้านิยมคนตางอนคู่มื้อนี่ เกิบไปเทิงเถียงเด้ เกิบอีนาง ไปหาเกิบ โอ้ย ปวกกินแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปวกกิน ก็เลยก่นไก่กินแน่ หั้นเด้ หัวสั่นๆ มันเน่าก็หลายนี่ นี่ ปวกกินแล้วเด้ เฮ้ย เอาไว้เฮิงมันก็เบกเลยนี่ นี่ กัดหัวดิบมันเบิดเลย หัวสั่นๆ กระปดกระปิด มันเนี่ยปวกกัด มันก็ผู้เหงามัน โอ้ เปียกไปเปะมันปวกมันกินค่ะ น้ำเอาหัวมันก่อน ในหัวโพนนั่นมันเป็นโพน ฮะ เกิบในเทิงเถียงอะเด้ ป้ามิวกี้อยู่นำยาย เพราะว่าผู้ใหญ่เบะใหญ่เพิ่นก็บ่ได้เข้าบ้านสองมื้อแล้วเนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็เข้าบ้านนะ เข้าบ้านก็พอดีข่อยกับพ่อจอนสิไปข้างนอกมื้ออื่นก็ป้าเพิ่นอยู่นำเบะใหญ่ มาผู้ใดจังสิออกมาก่นนา ก่นมันรอบแลง โอ้ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ก่นเบิดก็จบเรื่อง ฮู้อยู่ว่ามีปวกยังก่นบ่เบิด หัวบักใหญ่หนึ่ง เฮ้ย ใช้บ่ได้ดอกเนาะแบบนี้เนาะ นี่ยังบ่ได้สุดเด้อผู้ ผู้ ยังว่า ยังว่า โอ้ ชั่วอีหลี ก่นเบิดว่าหั่นก็จบเรื่องเลยเด้
อยากได้หลาย
อยากได้หลายแฮงได้เท่าก้อย แฮงได้น้อยกว่าเก่า มันต่างกันหลายได้ 4,700 กับ 4,300 ทั้งปวกกินทั้งอันราคาตกต่ำกว่าเก่า มึงได้ผัวป้อต้องใช้บ่ได้เลย หัวยังบ่สุดอยู่ เท่าใดถอดยังบ่สุดอยู่นี่ ปวกเห็ดเบิดเลย ตายแล้ว สิได้เงินจักแสนแน่นี่ ก่นกว่าจะได้เหง้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย คำว่ามันบ่ได้เสียหาย ราคาส่ำเก่า ได้ 7-8 แสนเบิดนี่ 8 แสนก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท พันนิดๆ นี่แหละพี่น้อง อันนี้จักสิได้จักแสนละ ฮอดบ่ 4-5 แสนเนาะเฮ้ย ฮอดอยู่มั้ง 4-5 แสน พอราคามันก็บ่ได้นะ หัวสั้นๆ ตัวนี้ มันหยังตัวนี้
เต่างอย
เต่างอยบ่ หัวสั้นๆ ปุ้มๆ นี่
ปุ้มเต่างอย มันหัวสั้น เต่า
เต่างอย บ่จอนว่าตัวนี้มันรวมกันนี่เนาะ เน่าแล้วก็ปวกกินแล้วก็เน่า ขนตางอนก็สิยาวๆ ดกๆ ไปพันธุ์ตาโปตัวนั้นยังบ่ทันได้ อันนี้หาเบิ่งคือว่างาม แต่ว่ามีแต่หัวน้อยๆ นี่ อันนี้ค่ะ เบิ่งลำบักใหญ่ มีแต่หัวน้อยๆ มันงามลำมันซื่อๆ มัน อันนี้ค่ะ มีแต่เป็นติ่งน้อยๆ เลย เดี๋ยวกูสิก่นให้เบิ่งพี่น้อง ดินงามอยู่แล้ว หม่องนี้มันทำบ่เป็นหัวสายพันธุ์ตัวนี้นะ สายพันธุ์หยัง โอ้ แน่นอยู่
ไก่กิน
ได้เด้อ หัวเจ้าใหญ่ใหญ่ เบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง หัวมัน ลำมันงามงาม แต่มีแต่หัวน้อยๆ ก็ปอดแปดแบบนี้นะ เป็นติ่งไปแบบนี้นะ นี่เบิ่งเด้อ ปาดเน่า เหลืออยู่นิดหน่อยแบบนี้นะพี่น้อง มันเน่าตั้งแต่ยามฝน เน่าไปหลายนี่ แบบนี้แหละนี่ เหลือยอมแยมยอมแยมน้อยหนึ่ง
ข้อยก็ไปหาเอา
มื้อใดนะ เออ ข้อยคิดว่าซั่นแหละ ข้อยพัดย้านมื้อใดจะมาค่ำนะ เด้พี่น้อง ส่ำนี้คือสิดีเนาะ ส่ำอันน่ะ อ้าว กูเบิ่งในผู้ไก่ฮะ มาสู่เจ้ามาแต่เว้ากัน บ่ได้เบิ่งไก่กินมันเบิดเลยผม
จังทันกันตามันบ่เน่าดอก คันไปพักแห้ง ตัวใดมันแห้ง แต่มันบ่แห้งมันก็สิบ่ได้น้ำหนัก
เออ มันบ่ทันกันเด้
ไว้ 2-3 มื้อมันก็บ่เน่าดอกมัน กดไว้ มื้ออื่นจะมาไว้ก็
อื่นมา โอ้ย เฮาก็ไปแต่เช้าแน่ มื้ออื่นเตรียมโตแต่เช้านี่ ไปไหว้พระแล้วก็มา มื้ออื่นสิพากันไปไหว้พระ ซับหัวตัวลุ่มหรือว่านะ
โอ้ หลายหัวอยู่เด้ สี่หัว ห้าหัว
ไปไหว้พระแล้วก็มา มื้ออื่นแล้วก็พามานี่ เขาบ่ยากลูกจังว่ามาก่นเนาะ ตั้งแต่บางมื้อก็ให้พ่อจอนมาส่งตอนเช้า แล้วก็ให้แม่เพิ่นเบิ่ง ข้อยก็เป็นคนก่น เพราะว่าแม่เพิ่นปวดหัวเข่า ปวดหลัง ปวดแอว เพิ่นก่นบ่ไหวเนาะ เอามิวกี้ให้เพิ่นเบิ่งว่าก่น ก่นไว้ ที่จริงมันบ่ได้หลายเด้อนี่ ถ้าเฮาก่นเบิดมื้อนี่ สองมื้อก็แล้วแหละ สามมื้อ เด้อพี่น้อง ทำนี่เบิดสวนนี่คือสิดีเนาะ อันมันงามแต่บริเวณนี้น้อยหนึ่งคือค่อยว่าหั่นล่ะ มันลำใหญ่ๆ นี่ล่ะ ตัวมีตัวบ่มีหัวแหละ มันเต่างอยพี่น้องเอ้ย หัวปุ่มๆ บ่จอนพันแล้วก็เมือแล้วเนาะ ค่ำ 4 โมงกว่าพี่น้อง ตอนเฮามาก่นน่ะ 3 โมง แล้วก็มื้ออื่นมาจากข้างนอกก็มาก่นต่ออีก ค่ำละ ยามมิวกี้แอวอยากเมือบ่เป็นหยังดอก ข้อยก็สิก่นต่อ ให้เพิ่นพันแล้วก็จังสิยาก่นเนาะ พันตัวนั้นแล้ว ก็ได้ส่ำนี้แหละ ได้บ่เฮ้ยสอบปลายนี่ ได้อยู่สอบปลายนี่แหละพี่น้อง อ่านกองน้อยหนึ่ง ไก่เสียม นั่นน้อยหนึ่งเนาะ เวิงวางคายนี่ไปหั่นซื่อ นะหั่นกะแถวนั้นก็ยังบ่ได้ก่นแล้วซ้ำ ค่ำเลยพี่น้อง ไปหาเก็บผักเก็บหยังแล้วก็สิเมือแหละเนาะ ก็ให้บ่าวจอนขนไปไว้อยู่ในเถียงใหม่ ว่าเถียงเก่ามันไก่ ในเถียงใหม่ยังว่ามันบ่มีไก่กิน โอเคพี่น้องเอ้ย พบพ้อคลิปหน้าก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาก่นมันเนาะ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง